สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาให้ดูดาบนะครับ จากบ้านระจัน สิงห์บุรี ดาบเล่มนี้ผมได้มาน่าจะ3 ปีแล้วนะ ครับเป็นเหล็กโฮอังครับ ตีร้อนปั้นแต่ง ครับนี่ดูลวดลายครับ เล่มนี้ผมส่ง แบบ ให้ช่างดู ครับ เหล็กโฮอังผมไม่แน่ใจว่ามัน มีมวลสารอะไร ในตัวเหล็ก นะครับแต่ลักษณะมันก็ คล้ายๆเหล็กแหนบ นะครับช่างก็ได้ทำการตีนะครับ ตีให้เล็กลงตามแบบ ไล่บางมาเรื่อยๆไม่ได้ตัดนะครับ ตีให้เล็กลงไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งได้ขนาด11 นิ้ว อันนี้จากที่ผมถามจากช่างนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาลองทดสอบดูกันนะครับ ได้มา3 ปีแล้วยังไม่เคย ถ่ายคลิปทดสอบดูเลย ครับแต่เล่มนี้ใช้ประจำครับ พกติดตัวตอนกลางคืน เดินรอบบ้านเลย ลาดตระเวนพกติดตัวเดินรอบบ้านอย่างเดียว เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอ้ หล่น ก็ได้อยู่ครับ คมยังอยู่ เล่มนี้ใช้งานหนัก หนักๆไม่ได้นะครับผิดประเภท แต่พกป้องกันตัวได้ นะครับ เดี๋ยวมาลองฟันไม้ดูนิดนึงนะ เอาเท่านี้ก่อนเนอะ ครับ เหล็กโฮอัง จากพี่ต้อม บ้านระจัน สวัสดีครับ